สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์นะคะ ประจำเที่ยงวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤษภาคม 2563 วันนี้อยู่กับคุณรัติกรจารุเกษตรวิทย์และดิฉันฟาริดาหลอบชากุลค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะถ้าหากว่าเราว่ากันด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดนั้นคงจะต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับมามีผู้ติดเชื้อเป็นตัวเลข2หลักนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจกันไปค่ะเพราะว่าตัวเลข2หลักที่ว่านี้ก็เป็นตัวเลขจากผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ที่มาจากสถานกักกันนะคะของรัฐที่เป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่าการที่เรานำเข้าหรือว่าการรับคนนะคะที่อยู่ในต่างประเทศกลับเข้ามาในประเทศไทยก็ย่อมจะเป็นธรรมดาที่จะต้องมีผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในวันนี้จึงมีตัวเลขผู้ป่วยโควิดรายใหม่นะคะที่เพิ่มเข้ามาเป็น 11 รายนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในสถานกักกันที่รัฐจัดให้ทั้งหมดรวมผู้ป่วยสะสมตอนนี้ 3,065 รายผู้ป่วยหายกลับบ้านได้รายใหม่ 14 รายหายกลับบ้านรวมสะสม 2,945 รายอยู่ในโรงพยาบาล 63 รายไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะยังคงที่อยู่ที่ 57 รายค่ะดังนั้นฟังกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดหลายๆคนอาจจะต้องบอกว่า ถ้าบางคนที่ได้ติดตามชมผ่านทางรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพโดยอาจารย์ปานเทพเนี่ยก็จะมีข้อมูลในส่วนของการที่ชี้ให้เห็นว่าประเทศต่างๆนั้นมีการตรวจคัดกรองหรือว่าตรวจผู้ที่ ติดเชื้อโควิด -19 นั้นมากน้อยแตกต่างกันไปนะคะของแต่ละประเทศบางประเทศมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากแต่การตรวจมีน้อยบางประเทศนะคะตรวจมากแต่ก็พบผู้ป่วยน้อยดังนั้นสิ่งที่น่าเป็นกังวลแล้วก็ต้องจับตาดูก็คือบุคคลผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศที่มีการตรวจน้อยแต่ว่ามีผู้ป่วยมากไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามค่ะอย่างน้อยยังพอมั่นใจกับมาตรการของรัฐที่คือต้องดักทุกทางของผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาอันนี้ที่สามารถทำได้ก็ผ่านการ กักกันนะคะที่ตามสถานที่ของทางภาครัฐแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อมี 11 คนในวันนี้ก็ดูกันก่อนว่ามีใครบ้างเป็นหญิงไทยอายุ 32 ปีเดินทางกลับจากอินเดียอินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่มีจำนวนของผู้ติดเชื้อนั้นค่อนข้างมากทีเดียวนะคะในแถบเอเชียโดยเป็นนักท่องเที่ยวพบเชื้อแต่ไม่มีอาการใดๆอันนี้สำคัญทีเดียวนะคะก็คือว่าถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าจากจุดตรวจที่ผ่านตรงจุดคัดกรองแล้วไม่มีไข้ไม่มีอาการก็ไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันว่าเขาจะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะหรือว่าไม่มีการติดเชื้อจากโควิดและนอกจากนี้ยังมีผู้ที่กลับจากกาตาร์อีก6รายก็คือรายที่ 1-5 เป็นเพศชายอาชีพพนักงานนวดรายที่ 6 เป็นเพศหญิงอาชีพแม่บ้านอาการลิ้นรับรสไม่ได้ปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะจมูกไม่ได้กลิ่นเจ็บคอมีเสมหะนะคะคุณหมอทวีสินบอกอย่างไรก็ตามไม่สามารถระบุสาเหตุได้ว่าติดเชื้อจากการทำงานเท่านั้นเพราะมีการเข้าชุมชนใช้ชีวิตปกติก็คือเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง นอกจากนี้ยังมีผู้ที่กลับจากประเทศคูเวต 4 คน เป็นเพศชายทำงานในแคมป์ของบริษัทต่างชาตินะคะ เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อ 24 พฤษภาคม นี่คือคร่าวๆก่อนสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ ที่เพิ่มขึ้นตอนนี้ 11 รายจากสถานที่กักกันของรัฐค่ะ
พอพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในบ้านเรานะคะหลายคนก็นึกถึงเรื่องของมาตรการผ่อนปรนในระยะที่ 3 ซึ่งเมื่อวานนี้ทางสบคชุดเล็กก็มีการประชุมนะคะนายกนั้นก็นอกเหนือจากจะทำหน้าที่ในสภาแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของการชี้แจงพรก.เงินกู้ 3 ฉบับก็ปลีกตัวนะคะไปประชุมสบคชุดย่อยด้วยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวานก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ข้อสรุปก็เลยทำให้วันนี้ก็ต้องมีการประชุมกันต่อนะคะสำหรับการเคาะมาตรการผ่อนปรนในระยะที่ 3 ทั้งในส่วนของกิจกรรมแล้วก็กิจการอีกหลายประเภทที่ยังไม่ได้รับการปลดล็อกนะคะวันนี้ก็คงจะมีความชัดเจนก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของ การเคอร์ฟิวนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะในส่วนของภาคประชาชนนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าแปลกใจแต่อย่างใดเพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งในประเทศเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับผลกระทบแต่สิ่งที่หลายคนแปลกใจแล้วก็ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมเนี่ยก็คือการที่เอกอัครราชทูตของสหรัฐเนี่ยนะคะนั่นก็คือนายไมเคิลจอร์จนะคะดีซอมเบรที่เมื่อวานนี้เข้าพบกับทางนายวิษณุเครืองามก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะก็ถามถึงถามรัฐบาลผ่านอาจารย์วิษณุเนี่ยนะคะบอกว่าทำไมไทยเนี่ยจะต้องใช้พรกฉุกเฉินต่อไปหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมดูลักษณะเหมือนเสียมารยาททางการเมืองหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์วิษณุเขาก็เลยให้เหตุผลกับทางทูตสหรัฐไปเนี่ยนะคะโดยบอกว่า เหตุผลที่ทำให้ไทยนั้นยังต้องคงพรกฉุกเฉินเอาไว้ก็เพราะว่า1เนี่ยนะคะหากเราไม่ใช้พรกฉุกเฉินก็จะต้องใช้พรบโรคติดต่อ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ทำให้ให้อำนาจอะไรกับทางรัฐบาลเลยแล้วก็จะทำให้เกิด เรื่องของ 77 มาตรฐานใน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยรัฐบาลก็เลยต้องใช้นะคะเพื่อให้เกิดมาตรฐานเดียวกันประการต่อมาสิ่งที่นายวิษณุเครืองามได้มีการชี้แจงผ่านทางเอกอัครราชทูตของสหรัฐไปก็คือว่าการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องใช้อำนาจหน้าที่ในการดำเนินการใดๆอย่างเช่นการปิดสถานที่ต่างๆทำให้ส่งผลกระทบต่อประเทศอาจจะทำให้ประชาชนนั้นตกงานแล้วก็ขาดรายได้ดังนั้นเนี่ยการประกาศใช้พรกฉุกเฉินก็จะทำให้รัฐบาลสามารถเข้าไปเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้และยังทำให้ผู้ราชการจังหวัดเกิดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะก็ เลยกลายเป็นว่าจริงๆตรงนี้ก็หลายคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันว่ามันเป็นกิจธุระอะไรของทางอเมริกาหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอยู่เหมือนกันสำหรับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องตามกันต่อนอกเหนือจากบรรยากาศร้อนๆในสภาวันนี้ที่มีการอภิปรายเป็นวันที่2แล้วนะคะในส่วนของพรก.ทั้ง3ฉบับก็คงต้องตามติดเรื่องของปัญหาในการบินไทยซึ่งถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ทางศาลล้มละลายกลางจะมีการรับเรื่องแล้วนะคะสำหรับในส่วนของการบินไทยแต่ว่าสิ่งที่หลายคนเกิดคำถามรวมไปถึงทางสรส.เนี่ยนะคะทางสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ย เขาสงสัยแล้วก็เคลือบแคลงนะคะในส่วนของการจัดตั้งนะคะในส่วนของบอร์ดการทำงานที่มันซ้ำซ้อนกันถึง3บอร์ดโดยเฉพาะซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยค่ะซึ่งมีนายวิษณุเครืองามนั่งเป็นประธานบอร์ดถึงแม้ว่าอาจารย์วิษณุจะบอกว่าอันนี้บอร์ดกระจอกหรือว่ามินิบอร์ดแต่ว่าดูเรื่องของขอบเขตหน้าที่ในการกำกับดูแลบอกได้เลยนะคะว่าไม่กระจอกเพราะว่าจะมาทำหน้าที่กำกับดูแลแทนกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงคมนาคม ก็เลยทำให้เกิดคำถามย้อนกลับมาเนี่ยนะคะว่าการตั้งคณะทำงานแบบคู่ขนานแบบนี้เนี่ย มีอะไรที่มันซ่อนแบบลับลวงพลางหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็กลายเป็นว่าเท่ากับการบินไทยก็หนีไม่พ้นวังวนเดิมที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้ามาแทรกแซงใช่หรือไม่เพียงแต่เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนหน้าเท่านั้นตรงนี้เป็นคำถามนะคะที่หลายคนเนี่ยตั้งคำถามไปยังในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะทั้งรัฐบาลแล้วก็ทีมงานฟื้นฟูคณะทำงานฟื้นฟูด้วยเช่นเดียวกันอันนี้เราอาจจะต้องตามกันต่อแล้วก็ทางสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์วันนี้เขาก็มีการออกแถลงการเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันจริงๆมันมีหลายเรื่องนะคะที่ดูไม่เคลียร์ในความรู้สึกของทางสรสเนี่ยนะคะเดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องตามประเด็นนี้กันต่อด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะว่าด้วยเรื่องของพระราชกำหนดการกู้เงินนั้นนายกรัฐมนตรีเสร็จภารกิจในช่วงเช้าช่วงบ่ายก็คงจะได้เข้าไปฟังการประชุมในสภากันต่อว่าด้วยเรื่องของการประชุมนี้เนี่ยนะคะ เป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่ออภิปรายวาระด่วนพิเศษพระราชกำหนดกู้เงินนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็เยียวยาผลกระทบจากโควิดวันนี้ต่อเนื่องประชุมเป็นวันที่2นะคะตั้งแต่ช่วง 9:30 น.มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นวาระด่วนเพื่อพิจารณา3พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 วันนี้นายสุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 ทำหน้าที่ประธานสภาในช่วงแรกภายใต้มาตรการนั่งเว้นระยะห่างอย่างเข้มงวดนะคะนายสุภชัยเปิดโอกาสให้สสปรึกษาหารือเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชนตามปกติก่อนจะกดออดเปิดประชุมต่อจากเมื่อคืนวานนี้โดยมีนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์สสชัยภูมิพรรคเพื่อไทยอภิปรายเป็นคนแรกแล้วก็ตามด้วยผู้อภิปรายอื่นเรียงตามลำดับเนื้อหาการอภิปรายเป็นไปอย่างกว้างขวางแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของการ นำเงินไปแก้ปัญหาและเยียวยาโควิด -19 แต่ว่าก็มีสิ่งที่บอกกับทางรัฐบาลว่าขอให้รัฐบาลนั้นตระหนักถึงการนำงบประมาณนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ประชาชนอย่างทั่วถึงโดยไม่เอื้อกลุ่มทุนหรือว่าหาเสียงทางการเมือง ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะรายงานบอกว่าก่อนหน้านี้ทางนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเดินทางเข้าสภาแต่ว่าท่านปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงภาพรวมการอภิปรายเมื่อวานนี้รวมถึงในกรณีของพรรคก้าวไกลที่ขอให้ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยสมาชิกภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนายชวนได้เปิดเผยถึงการใช้แอปพลิเคชันรัฐสภาจริงใจปลอดภัยโควิดที่กำหนดให้บุคคลที่เดินทางเข้าออกสแกน QR Code และลงชื่อเมื่อเดินเข้ารัฐสภาว่าเป็นการทดลองเต็มรูปแบบเพื่อเตรียมจำกัดจำนวนบุคคลที่เข้าอาคารรัฐสภาป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ว่าลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ต้องรอผลทดลองใช้ก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะคะในขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะบอกว่าหลังจากสแกน QR Code เข้าสภาแล้วแอปพลิเคชันรัฐสภาจริงใจปลอดภัยโควิดเป็นการบันทึกข้อมูลเข้าออกของบุคคลเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนโรคได้และขณะนี้ก็มีแอปพลิเคชันลักษณะเดียวกันหลายแบบอย่างเช่นแอปพลิเคชันอย่างเช่นไทยชนะนะคะแล้วก็รวมไปถึงหมอชนะด้วยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องบอกว่าคนที่เข้าสภาคือสแกนเข้าแล้วต้องถ้าจะออกก็ต้องสแกนออกด้วยเหมือนอย่างบางคนที่ไปห้างหรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆที่คือถ้าเข้าแล้วก็ต้องออกจำนวนคนก็จะได้ปรับเป็นไปตามจริงของคนที่อยู่ในสถานที่นั้นๆค่ะ